สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวครับผม ครับ เป็นจะได้ครับ งวดที่แล้วครับพี่น้อง ได้บ่ครับ ได้บ่ กับเข้ารูดด้วยครับเนาะ ล่าง 9 ครับ แล้วก็พี่น้อง ไปเน้นเนาะครับเนาะ ออก 9 ครับพี่ ไปเน้นหลาย 90 พี่น้องเอ้ย 90 เนาะครับ 80 ครับ ออก 96 ครับพี่น้องเอ้ย 97 ครับพี่น้องครับ ก็ถูกรูดไปเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องวิ่งรูดครับผม ก็เฮากับพยายามเต็มที่ครับพี่น้องเนาะครับเนาะ พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ได้สุดๆ แค่นั้นนะครับพี่น้องครับ ก็ถูกบ่ถืกก็อย่าว่ากันครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องครับ ครับผมมีพี่ฮู้แล้วครับพี่น้อง หวยสิออกตัวใดครับพี่น้องครับ กล่าวงวดนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งต่อครับว่างวดนี้นะครับ ช่างยศใส่ตัวใดครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เราละไปกันเลยครับพี่น้องครับ
ครับ เข้ามาดูนะครับพี่น้องครับ ชุด 5 ตัวนะครับ งวดวันที่ 13 นะครับ เดือน 1 ปี 66 นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตัวแดงๆ นะครับ ก็คือตัวเน้นนะครับ ตัวไม่เน้นก็คือตัวรองนะครับ ก็คือตัวสีน้ำเงินนะครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งครับ ชุด 5 ตัวนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 13 นะครับ เดือน 1 ปี 66 ครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับผม 19939 09239 19209 11201 ครับผม ตัวเน้นนะครับเนาะ 1 19 939 09 239 ครับผม นี่คือตัวเน้นครับ ตัวรองกัน 192 09 112 01 ครับผม นี่คือชุด 5 ตัวนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดที่ 13 ครับ เดือน 1 ปี 66 ครับผม มักกะจดไว้แคปไว้ครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านได้ครับ ก็มาเบิ่งชุดนะครับเนาะ สี่โตครับพี่น้องครับ ชุดสี่โตนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับ ชุดสี่โตก็ได้ต่อไปนี้ครับ 9939 9239 9209 1201 ครับพี่น้องครับ สีแดงๆ ครับ คือตัวเน้นครับ 9939 9239 ครับผม ตัวรองนะครับ 9209 1201 ครับผม นี่คือชุดสี่ตัวครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้นะครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ครับ ก็เบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับ ชุด 3 ตัวบนเนาะครับ ได้ต่อไปนี้ครับ 939 239 209 201 ครับพี่น้องครับ ตัวเน้นนะครับเนาะ ก็มี 939 239 นะครับ ตัวรองครับ 209 201 ครับพี่น้องครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ 3 ตัวบนนะครับเนาะ งวดวันที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับผม มักกะแคปไว้จดไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม แค่นั้นครับ กลับมาเบิ่งชุด 2 ตัวบนครับพี่น้องครับ ชุด 2 ตัวบนครับ งวดวันที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้ต่อไปนี้ครับ 39 39 ครับผม แล้วก็ 09 แล้วก็ 01 ครับ 39 09 แล้วก็ 01 ครับพี่น้องครับ ตัวเน้นเนาะครับ 39 ครับพี่น้องครับ เน้น 39 ครับพี่น้อง วิ่งรูดบนนะครับเนาะ 3 กับ 0 ครับ วิ่งรูดบน 3 กับ 0 ครับพี่น้องครับ ก็มีอยู่ 4 ชุดเนาะครับ ตัวเน้นก็ 39 ครับ ตัวรอง 09 กับ 01 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้ครับพี่น้องครับ แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ บ่มีไผฮู้ครับ หวยสิออกตัวใดครับพี่น้องครับ
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086 655 7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
กลับมาเบิ่งชุด 2 ตัวล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับ ชุด 3 เอ้ย ชุด 2 ตัวล่างครับ ได้ต่อไปนี้ครับ 99 92 19 12 69 61 ครับผม ก็มีอยู่ 6 ชุดด้วยกันนะครับเนาะ มี 99 92 19 12 69 61 ครับ ชุดเน้นนะครับเนาะ ก็มี 99 92 ครับพี่น้องครับ ชุดเน้นมี 99 กับ 92 ครับ วิ่งรูดล่างครับ 9 กับ 1 ครับ วิ่งรูดล่าง 9 กับ 1 ครับ งวดที่แล้ว 9 มาครับ งวดนี้สิมา 9 อีกบ่ครับพี่น้องครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับ ตัวเน้นกับ 99 92 ครับพี่น้องครับ ตัวรองกับ 91 12 69 แล้วก็ 61 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม ก็มาเบิ่งกับพี่น้องชุดกัน2ตัวบนล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ 13 เดือน 1 ปี 66 ครับ ชุดกัน2ตัวบนล่างครับได้ต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ 99 92 19 12 69 61 39 30 31 09 00 01 ครับพี่น้องครับ วันนี้หลายตัวด้วยครับพี่น้อง ก็เลือกเอาเด้อครับเด้อมักตัวใดก็เลือกเอาครับ ตัวเน้นๆนะครับเบิ่งตัวเน้นกับพี่99 92 39 31ครับ 99 92 39 31ครับ ตัวรองนะครับเนาะก็มี 19 12 69 61 09 00 แล้วก็ 01 ครับพี่น้องครับ รูดบนนะครับเนาะ3กับ0ครับรูดบน3กับ0ครับรูดล่าง9กับ1ครับพี่น้องครับรูดล่าง9กับ1ครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ วันที่ 13 เดือน 1 ปี66ครับผม ชุดเน้น99 92ครับ 93 39นะครับกลับน้ำครับผม 3113นะครับเนาะ99บ่ต้องกลับครับ92กับ29กลับครับผม บ่มักกลับกับตรงแล้วครับพี่น้อง เพราะว่า หวยชักยนต์ไห้ส่วนมากจะออกตรงๆครับบ่ออกกลับครับผม เน้นรูดนะครับบน3กับ0ครับ รูดล่าง9กับ1ครับพี่น้องครับ มักกระจดไว้ครับพี่น้องครับเก็บไว้ครับบ่มักกระพลาดครับ ก็มาเบิ่งเบิ่นนะครับเนาะ ถ้าออกเบิ่นนะครับวันที่13 เดือน 1 ปี66กับ ก็ได้ต่อไปนี้ครับ จะมีอยู่2ตัวนะครับเนาะถ้าออกเบิ้ลครับพี่น้องครับ ก็มี00กับ99ครับพี่น้องครับ หัววันที่13 เดือน 1 ปี66ครับ ถ้าออกเบิ้ลนะครับเนาะ ก็น่าสิมี00กับ99ครับพี่น้องครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมบ่มีไปฮู้ครับพี่น้องหวยสองตัวใดครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับผม
ครับพี่น้องเป็นจังไดครับ วันนี้เป็นตาเขาว่าครับพี่น้องครับก็ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับเพชรตามสูตรนะครับเนาะ คาดว่าจะเป็นนะครับสูตรนะครับมันก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่น้องครับ ก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องมักตัวใดก็แคปไว้จดไว้ครับพี่น้องครับบ่มักกะผ่านนะครับพี่น้องครับ ก็ได้จากกันนะครับพี่น้องครับคำเตือนครับเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางหวยเท่านั้นนะครับผม ไม่ได้เจตนานะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับเว็บทั่วไปนะครับผม เราทำแค่ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม เมื่อแล้วชุบแล้วครับพี่น้องครับจะอยู่ซื้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกระลางครับเป็นสร้างยศนะครับเป็นกำลังใจนะครับเนาะแล้วก็บ่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ให้พี่น้องครับรู้เลยปลุกปังกันทุกคนนะครับเด้อปีใหม่แล้วขอให้มีเงินเต็มกระเป๋านะครับเด้อพี่น้องครับถูกสามตัวตรงๆนะครับพี่น้องครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับเจอกันใหม่ครับใหม่ครับผมสวัสดีครับ